สวัสดีค่ะ ใจคอไม่ดีเลยค่ะ ญาญ่า อุรัสยา นุ่งบิกินี่สุดแซ่บ อวดเอวเอสซิกแพคแน่น ณเดชน์ยังต้องเข้ามาแซวค่ะ เป็นนางเอกสาวซุปตาขวัญใจของใครหลายๆคนค่ะ สำหรับญาญ่า อุรัสยาสเปอร์บัน หวานใจของพระเอกหนุ่มซุปตาณเดชน์คูกิมิยะ สำหรับสาวยาย่าแล้วในเรื่องความสวยความน่ารักก็ถือว่ายืนหนึ่งแบบสุดๆค่ะ เพราะด้วยใบหน้าที่สวยหวาน แถมเรื่องการแสดงยังตีบทแตก นอกจากเรื่องความสวยแล้ว เรื่องหุ่นของญาญ่าก็ไม่เป็นรองใครค่ะ เพราะเป็นที่ทราบกันดีว่าเธอคนนี้รักในการออกกำลังกายมาก ล่าสุดค่ะในอินสตาแกรมของญาญ่า เธอก็ได้โพสต์ภาพของตัวเองในชุดว่ายน้ำสุดเซ็กซี่ค่ะ โดยเผยให้เห็นกล้ามหน้าท้องแน่นๆ เอวเอสสุดปัง งานนี้ณเดชน์ยังต้องเข้ามาคอมเมนต์แซวเลยละค่ะ